สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha นะ Aerox 155 นะครับผมตัว Top ABS นะครับ ชุดสีขาวนะครับ เป็นขาวมุกนะครับ สวยๆเลยคันนี้ ตัวรถพร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ระบบเบรก ABS ทำงานปกตินะครับ ยางหน้าหลังดอกเต็มๆนะฮะ ซื้อไปก็ขับขี่ใช้งานอย่างเดียว ชุดสีนะครับ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างตามการใช้งานทั่วไปนะครับ แต่ว่าโดยรวมสวยใสสะอาดเลย ใช้งานดีมากนะครับตัวนี้ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ 48,000 โลนะครับผม เครื่องดีมาก เครื่องยนต์ดีมากเลยนะครับ ไม่มีดังไม่มีควันเลยข้างไม่หอนนะฮะ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ ราคาเงินสดนะครับ อยู่ที่ 38,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนนะครับ มาได้เลยครับ